สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาพบกับเกมท่านอ๋องค่าย PG นะครับผม วันนี้เรามาทุนที่ 5,000 นะครับผมวันนี้นะตอสนะครับผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับผม ทุน 5,000 เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเล่นและการจ่ายและนู่นนี่นั่นให้ทุกคนสำหรับคนใหม่คนเก่าอะไรงี้นะคนที่แบบยังไม่ค่อยทราบอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องนะเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ทุกคนดูกันก่อนนะเรากดที่นี่นะ3ขีดตรงนี้ขวามือเลยนะครับผมแล้วเราก็มาดูที่ Playable บางคนอาจจะเป็นแบบ ภาษาไทยนะครับผมอันนี้คือ scatter ของมันนะครับผมนะอันนี้ก็คือการจ่ายนะว่าตัวไหนแพงที่สุดอันนี้ก็คือท่านอ๋องนะมา3ตัวเล่น bet 100ก็จะได้น่าจะได้ประมาณ ไม่แน่ใจนะทุกคนต้องเข้าไปดูนะ แล้วก็มาลองมาเมียเขานะผมเมียมันนะแล้วก็ลูกๆของเขานะแล้วก็มาไอถาดเฮียอะไรไม่รู้แล้วก็ปิ่นโตนะแล้วก็มาตัวเขียวๆชมพูอะไรเงี้ยแล้ว free spin ของเกมนี้นะเข้าแค่3ตัวเท่านั้นนะครับผม scatter นะดูดิถ้าท่านออกมาอย่างนี้นะโอ้โหรวยกระจายนะโอ้โหอันนี้ก็คือการจ่ายของเขานะว่าเขาจ่ายให้ยังไงจ่ายตรงอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นโอ้โหมีให้ตั้งแบบ30กว่าแบบอ่ะทุกคนจะดูว่าแม่งจ่ายแค่ไหนอะฮะเรากดออกมาดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าวันนี้เราจะแตกไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามาเพิ่ม bet กันหน่อยดีกว่า bet ที่150 บาทดีกว่านะทุกคน ปะกดเทโบไปเลยนะให้ไป30หมุนนะครับผม ไปเลยเอาดี ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆเอ้ย scatter เกือบมานะผมตอปากสมพร scatter มา3ตัวแน่นอนนะทุกคนมาใน12 22 22 21หมุนนี้ จัดไปดิว่า เรามาดูกันนะครับผม มันต้องเข้าให้ตอสแล้วแหละ นะ ปากจะสมพรเหมือนดังกล่าวไหมโอ้โหมา50 บาทนะ ก็คือไอ้พวกตัวเล็กๆกันเนี้ยแบบพวกตัวหนังฟอยไอ้เอ้ยนี่ไง scatter มาปากสมพรไหมล่ะทุกคนเอ้าโอ้โหเรามาดูกันมันจะจบเท่าไหร่กดสตาร์ทไปดิว่า เอาดิแต่ช็อตแรกยังไงยังไง ไม่ได้สัตว์ช็อตแรกก็ว้าวเลยนะผมเรามาดูกันได้ลูกมันไหมลูกท่านอ๋องเอ้ยได้ยังได้ลูกอีกคนนึงโอ้ย2,500เอาว่ะ ได้เรื่องอยู่นะทุกคนเอายังไงท่านอ๋องมาไหมอ๋องมาหน่อยอ๋องโอ้โหได้อักษรจีนนะ750ยังได้เรื่องเอาดี อ๋องมาไหมอ๋องขออีกอ๋องขออีกอ๋อง โอ้โห เชี่ยครับไอ้เหี้ยนี่มานะน่าจะรวยเลยนะน่าจะ big win เลยนะเลยยังไงเขียวเขียวลูกเขียวอุ้ยท่านอ๋องหนีไปไหนโอ้โหท่านอ๋องหนีผมนะทุกคน ยังไงเรา เอ้ยโอ้ยท่านออกมาทุกคนท่านออกมาโหล big win ไปแล้ว เชี่ยอย่างน้อยถ้าท่านออกไม่มาตัวนั้นมาก็น่าก็ big win เหมือนกันนะ โอ้โหแต่เราได้ทั้งลูกทั้งตรงนี้เลยนะโอ้โห6,700คูณมา5,000 bet 150เอ้าคิดเอาแล้วกันโอ้โหดูดิมันก็ได้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยโอ้โหสุดยอดนะทุกคน เอ้ายังไงต่อยังไงลูกมาไหมอุ้ยลูกคนสวยมาไอ้ห่าน่าจะขวาไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มานะอีกคนหนึ่งนะผม เอายังไงยังไงยังไงอุ้ยอ่องอ่องอุ้ยอ่องเกือบมาเอาไปต่อ big win กันต่ออีกแล้วไม่รอแล้วนะจ๊ะจบเท่าไหร่โอ้โห3,700เอาได้เอาเรื่องโอ้โห วันนี้ตามมากับทุนนะ5,000นะผมมากับบุญด้วยนะครับโอ้โหวันนี้โชคดีจริงๆเลยมาเลยว่ะเหี้ยเอายังไงแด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 งเอ้ยจอดโอ้ ไม่จอดนะฮะไม่เป็นไรเหลือหมุนสุดท้ายยังไงอ๋องอ๋องอ๋องมาไหมอ๋องอ๋องเว้ยอ๋อง โอ้โหว้าวไปแล้วนะเดี๋ยวเท่าวินจบเท่าไหร่นะผม คือ16250เอาเรื่อง โอ้โหอ่องมาจริงๆนะผมมาเดี๋ยวหมดให้10หมุนนี้ไปก่อนเลยแล้วกันโอ้ยมาอีก250ถ้า scatter มาอีกนี่แบบตกกระจายตกกระไดเบิดเลยนะผมโอ้โห เอาเรื่องอยู่เนี่ยอ่ะกดอีกดอกหนึ่งนะ มับเข้าไป อ่ะ ตอนนี้เราได้กำไรที่เท่าไหร่แล้วทุกคนเรามาคิดบวกหารคูณลบกันไปดีกว่า18900ลบ5,000กำไร 13,900นะครับผมโอเคนะวันนี้นะไม่ว่าม้าหรืออะไรจะลาสักแค่ไหนนะผมสุดท้ายนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม เพราะว่าผมต้องไปเตรียมตัวดีด4x100แล้วนะผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมแล้วใครที่อยากเล่นตามผมนะยูฟ่า 5T ผมจะปักลิงก์นะไว้ใต้คอมเมนต์และใต้คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะบอกผมใต้คอมเมนต์ได้เลยหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะฮะแล้วผมก็จะมาแจกเครดิตฟรีให้ทุกคนกันนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ เข้ามากันเลยนะฮะแล้วคนที่เคยได้แล้วนะฮะทักไลน์ส่วนตัวมากันโลดปั่นไปดิสล็อตนะครับผมวันนี้ตอดขอลาไปก่อนนะครับ จุ๊บจุ๊บทุกคนไว้ลากันก่อนแล้วเจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย